ทุกคนตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถ on the way ไปที่จังหวัดระยอง
I saw conscious. She getting crazy, huh? She getting crazy. Here we go.
Lucid dreams, so I can't be out here living stupid. I love hard, so you could say I was shot by Cupid. Say less, but every now
เพิ่งเคยเห็นรถที่นั่งในโรงแรมแล้วใหญ่ขนาดนี้ เหมือนรถขึ้นสวนสัตว์อะ
so yeah, you know we be the fucking movement. Don't ask what we doing, just know we always
ทุกคนตอนนี้ถึงโรงแรม Centara Q ที่ระยองแล้วนะคะ ทะเลสวยมาก เป็นหาดที่อยู่ติดกับทางโรงแรมเลย clean แล้วก็ไม่มีคนเลยค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะทานอาหารกลางวันนะคะ เขาก็มีเมนูอาหารเยอะแยะมากมายเลย
Want me to stay up off the street, cause these niggas tucking heat. Yeah, the feeling of defeat.
เดี๋ยวลูกเพจก็บอกว่าเมาตูด
โหแสงสวยมากพอทอแล้วไหม
ว้าว หนึ่งนะ
I'm on the beach.
<laughs>
We are the
ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นปลากีฬาสไลด์ครับ
แดงแล้วก็แบบออกแล้วก็ค่อยกดถ่าย สอง โอเค
เอาไหม
มาเร็ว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 
Never at ease, I don't know a limit. Chasing the dream, I don't know what sleep is. I got a queen, she lit me the evening. She ripe like a peach and she snapped me the snippet. You well overdue for that link up in person. Text me to fall through, it's murder, she wrote it. Seal it with courage, you're doing a service. Pull up to the crib, I'm equipped with the brush strokes. I'm cutthroat from the low low when no love goes. Women buddy buddy like it's been that. Wanna fuck me looking at the bill stack. Off the bubbly buddy, I been stressed out. Let the smoke screen from my chest out. Niggas laced up, I really hate love from a stranger. Shit is fake stuff, only need it from you. Yeah. Crash land in the palm of my hand. Bad little flex wanna play by the coast. Carry the torch, I'm way up, it's litty wherever we floating. I came from the cold, used to rest on the floor.
ทุกคนเรากำลังจะไปท่าเรือแหลมตาลกันนะคะ เพื่อไปร่องเรือ snorkeling กันห่างจากโรงแรมเรานะคะ แค่ 3 นาทีเองจริง ๆ เดินมาก็ได้แต่แบบทางเราถือของเยอะมาก อะไรนะ ไม่เป็นไร ตรงข้างท่าเรือนะคะ ก็จะมีร้านอาหาร ถ้าสมมติว่าแบบใครหิวก็สามารถแบบมาสั่งอาหารรอได้ระหว่างขึ้นเรือนะคะ เป็นร้านแบบอาหารตามสั่งแบบ local local แบบนี้ แล้วนินชอบมากเลยในจานอ่ะเขาแบบเอาใบตองมาลองโคตร cute
Hold myself to a chord, waiting for the day that you come back to me. You know that I don't give a fuck about appearances. Been hearing things about you.
You've been dreaming. Come with me, I'll help you wake up. And you know that it's true.
It's true.
Yeah, we all just having fun. So we just roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to.
คนวันนี้ดินเนอร์ที่โรงเรียน
I'm giving up on you.
คืน นี้ดินเนอร์โรงแรม
ที่โรงแรมมีดินเนอร์แบบเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีซีฟู้ดแบบปิ้งย่างบาร์บีคิวซึ่งแบบดีมากๆนี่ชอบบรรยากาศมากดูดิ คือแบบเราไม่ต้องไปหาร้านอาหารที่ไหนทานเลยเราอยู่ในโรงแรมเราก็แบบมีทุกอย่างให้กินเลยมีทั้งสลัดขนมแล้วก็ซีฟู้ดปิ้งย่างแบบเป็นทะเลสดๆเลยคือดีเวอร์เดี๋ยวนี้จะไปหยิบซีฟู้ดมาอยากกินปูรสชาติแบบ อร่อย
Spicy, right?
Really spicy.
หวานมาก
เผ็ดนะ แต่อร่อยแต่กูชอบเผ็ดดีพริกแสบได้ใจมาก
อร่อยเนาะ
Feel better.
อืม
เปรี้ยวเผ็ด คุณชอบกินหอยไหมคะ
เมื่อกี้เนี่ยชอบกินหอยเนี่ยมันแบบลาไว้ขึ้นมา story เนี่ย
เอาเหรอ ใครพูด
ก็แค่ถามไงว่าคุณชอบกินหอยไหมคะ
พี่นิน พูดเลยบอกว่าบุฟเฟ่ที่นี่น่ารักกันอันนี้ชอบกินหอยไหมคะ
ชอบ
มันชอบมากไหมอ่ะ
ไม่สั่ง
มึงอันนี้เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
น้อง คืออะไร
บาร์บีคิวดีมาก ถามนี้ก่อนดีกว่า
Nick, are you getting used to this? Having the tripod in the middle of the table.
Yeah, it stops her from talking to me, so it's nice. It's a bit weird for me, but
Yeah, I feel you.
it's I understand it. It's her job.
<laughs>
I will.
คุณเนิร์ดจัดเซตที่2แล้ว
So it's alright in 2 days.
มีหมูปิ้งด้วยนะ อยู่ที่ไหน
Massage.
มัสซาจ วันนี้เรามาทำสปากันนะคะ ซึ่งห้องสปาใหญ่มาก สามารถทำคู่กันได้เลยนะคะ แล้วก็ในห้องสปามีอ่างอาบน้ำสวยมากๆ คือดี เดี๋ยวลองดูนะคะว่าพี่เขาจะนวดดีหรือเปล่า ทำสปาเสร็จแล้วทุกคนสบายมาก ฟินมากๆนะคะ ก็ถ้าใครแบบว่าชื่นชอบการนวดหรือการพักผ่อนอะไรเงี้ยนินก็มองว่าถ้ามาเซ็นทาราอะไรเงี้ยก็ครบมากๆ เพราะเขาก็มีสปาให้ด้วย นินชอบที่เขาแบบมีอ่างจากุซซี่ให้ในห้องสปาเลยสบายมาก
Afraid to say, yeah, I love these hoes. And the glasses and the jacket and the hipster clothes. Yes, I'm always on tour. What you mad at that for? I'm slamming that thing like the Cadillac though. I love fast women. Jackie Joyner Kersee. Have your cake and eat it. Baby, it's your birthday. Baby girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you. Let me do you like.
Baby girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you. Let me do you like. It ain't tricking if you know. Baby, I you.